ช่วงรถดีรถเด่นสนับสนุนโดย B-Quick เต็มที่เพื่อรถเต็มร้อยเพื่อคุณ สวัสดีครับ รถดีรถเด่นสัปดาห์นี้นะครับยังอยู่กับเรื่องของงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ ครับ ปีนี้จัดเป็นปีที่ เก้า แล้วนะครับ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนครับ เจอกันที่ไบเทคบางนา ฮหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก ครับ ผู้ประกอบการรถยนต์มือสองที่จะเข้าร่วมงาน Fast Auto Show Thailand หนึ่ง ต้องมีสินค้าที่ดีครับ สอง มีการรับประกันที่ดีครับ สาม เชื่อถือได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันต่างๆ ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของ Fast Auto Show Thailand นะครับ ซึ่งผู้ประกอบการเหล่านี้ก็ร่วมงานกับเรามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ไม่เคยพลาดสักครั้งเดียว สัปดาห์นี้พิเศษครับ รายแรกนั้นต้องบอกว่าเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่หลายคนคุ้นเคยอย่างดีครับ กับรถบ้านคุณเอ็กซ์ครับ ใครที่บอกโอ้โห ดูรถบ้านคุณเอ็กซ์ เห็นรถหลากหลายเลย มีทั้งรถ เอส ยู วี มีทั้งรถเก๋ง มีทั้งรถเก๋งเล็ก เก๋งกลาง เก๋งใหญ่ ต้องบอกว่านี่แหละครับ รถบ้านคุณเอ็กซ์ เพราะว่ารถบ้านคุณเอ็กซ์นั้นมีทีมงานหารถที่ต้องบอกว่า ฉมังเลยทีเดียวนะครับ ชำนาญในเรื่องของการหารถเป็นอย่างดี อีกรายหนึ่งต้องบอกว่าเป็นคนหนุ่มคนรุ่นใหม่ครับ ธุรกิจรถยนต์มือสองเติบโตขึ้นได้เพราะว่าอะไร เพราะคนรุ่นใหม่พวกนี้แหละครับ ที่เข้าใจวิธีทำธุรกิจ เข้าใจเรื่องของการสร้างมาตรฐาน สร้างแบรนด์ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภค คัดสรรสินค้าที่ดี คุยกันตรงไปตรงมากับผู้บริโภค ปีนี้เข้าร่วมงาน Fast Auto Show เป็นปีแรกครับสำหรับดาศรีนครินทร์ครับ คนที่เคยอยากจะเข้ามาในวงการรถมือสอง อยากจะรู้ว่าเริ่มต้นยังไง นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ เพราะว่าเริ่มต้นจากเก็บเกี่ยวประสบการณ์จนวันนี้มาเป็นเจ้าของกิจการเอง ไปชมรถเขากันครับ ว่าสวยว่าแจ๋วขนาดไหน แล้วถูกใจคันไหน จดเอาไว้โทรไปคุยเอาไว้เลยนะครับ แล้วไปจบการขายกันในงาน Fast Auto Show Thailand เพราะเรามีข้อเสนอพิเศษ มีเงื่อนไขการรับประกัน และมีแคมเปญต่างๆ รองรับมากมายครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อดานะครับผม ชื่อจริงคือศิลาปัญญาตระกูลชัยนะครับ เป็นเจ้าของโชว์รูมร้านดาศรีนครินทร์นะครับผม อยู่ตรงถนนศรีนครินทร์ซอยศรีนครินทร์หกสิบสองครับผม ดาศรีนครินทร์เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเปิดมาประมาณสองปีนะครับผม แต่เป็นธุรกิจของครอบครัวเนี่ยทำมาประมาณสามสิบปีนะครับผม ก็เจนนี้มันเป็นเจนที่สามก็คือเป็นยุคของผม ซึ่งพี่ชายกับคุณแม่เนี่ยก็ยังประกอบธุรกิจรถยนต์มือสองอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่แค่ผมมาขยายเพิ่มเติมในส่วนเป็นสาขาของผมเองนะครับ เพราะว่าผมอยากจะดูแล แล้วบริการลูกค้าในแบบสไตล์ยุค generation ของผมใหม่ครับผม ถ้าเรื่องรถมือสองเนี่ยต้องบอกว่าผมอยู่กับธุรกิจนี้มาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี นะครับ ก็จะรู้ ในระดับหนึ่งแล้วกัน นะครับ ว่ารถคันไหนดีไม่ดีหรือมีจุดเสียตรงไหนนะครับ ผมก็จะเอาจุดแข็งตรงนี้เนี่ยมาที่โชว์รูมร้านดาศรีนครินทร์เพื่อที่จะดูแลและบริการลูกค้าได้อย่างเต็มที่ครับผม โอเคครับผมร้านดาศรีนครินทร์นะครับผมอย่างแรกที่คุณลูกค้าจะสบายใจได้คือหนึ่งรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ อย่างที่สองเลขไมล์แท้ทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติจากศูนย์ได้อย่างชัดเจน อย่างที่สามรถทุกคันที่ซื้อจากเรานะครับผมต้องบอกเลยว่าสามารถซื้อไปแล้วใช้ได้เลย พร้อมใช้ในทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาง สภาพรถเครื่องช่วงล่าง น้ำมันเครื่องภายใน คือทุกอย่างคุณคุณซื้อไปแล้วสามารถใช้ได้ในทันที โดยที่ไม่ต้องไปเสียอะไรเพิ่มเติม หลังการขายถ้ามีอะไรเสียเคลมเราได้ฟรีทุกอย่าง สบายใจได้ครับ นี่คือมาตรฐานของเราดาศรีนครินทร์โชว์รูมร้านดาศรีนครินทร์นะครับผมจะมีรถอยู่ในสต็อกประมาณ หนึ่งร้อย คันนะครับผมจะมีรถทุกประเภทให้กลุ่มลูกค้าเลือกสรรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยุโรปเก๋งใหญ่ รถเล็ก รถกลาง รถกระบะ รถตู้มีให้ครบครับผม ร้านเราเนี่ยครับก็มี Mazda สาม อยู่ สาม คันนะครับผมเป็นรถที่เราแนะนำอย่างมาก เพราะเนื่องจากว่ารถที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกกว่าป้ายแดงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วบางคันเนี่ยครับยังมีwarranty ศูนย์ สาม ปี หนึ่งแสนกิโลอยู่ครบถ้วน ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตัว S นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับ สีน้ำเงินปี สองพันสิบเก้า เริ่มต้นอยู่แค่ หกแสนสามหมื่น บาท ซึ่งราคา สอง คันเนี่ยครับป้ายแดงจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทครับผม สำหรับแฟนๆ Mazda นะครับ เมื่อกี้เราดู Mazda สาม กันไปแล้ว แต่คราวนี้เรามาดูกระบะ Mazda ที่เรามีกันบ้างนะครับผม ซึ่งก็คือ สอง คันนี้นะครับผม ข้อดีของคันนี้นะครับผม ก็คือแต่ง Ralliart มาครบ ชุดแต่งประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ราคาป้ายแดงตัวนี้อยู่ประมาณ เก้าแสนกว่าบาท ไม่รวมของแต่งนะครับผม แต่วันนี้เราขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม รวมของแต่งแสนกว่าบาทนะครับผม ส่วน Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้นะครับผม เป็นปี สองพันยี่สิบ ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม รถวิ่ง ห้าหมื่น กิโล วันนี้เราขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งประหยัดกว่าป้ายแดงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม โอเคครับ เรามาดูโซนตรงนี้นะครับผม ซึ่งจะเป็นโซนรถเล็กของทางเรานะครับผม ซึ่งจะมี Attrage Mirage March Mazda สอง Ford Fiesta ซึ่งรถพวกนี้ครับจะเป็นอยู่ในกลุ่มปีใหม่ๆ ราคาเริ่มต้นแค่ สองแสน ถึง สามแสน บาท ซึ่งราคาเนี่ยครับก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม คราวนี้เรามาอยู่ในโซนรถครอบครัวนะครับผม ก็จะมีรถตู้ Hyundai เอช วัน ที่เราอยากแนะนำนะครับผม เอช วัน ข้อดีของเราทั้งสองคันนี้นะครับผม ก็คือคันนี้เนี่ยรถปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น Deluxe นะครับผม เลขไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล ซึ่งกล้าบอกว่าไม่มีในประเทศไทยนะครับผม ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะครับผม วันนี้เราขายเพียงหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม ส่วนมาคันที่สอง เป็น Hyundai Deluxe เหมือนกันนะครับผม ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ก็แค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผม ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับผม กลุ่มนี้ของเรานะครับจะเป็นกลุ่มรถขนาดกลางและรถขนาดใหญ่นะครับผม ซึ่งก็จะมีเป็นกลุ่ม Prius Altis Teana Camry Mazda สาม ประมาณนี้ครับผม ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับผม ราคารถที่เริ่มต้น สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมก็คือจะเป็น Mazda สาม ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะครับผม ส่วนในกลุ่มนี้ที่แพงที่สุดก็คือ Camry คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทครับผม ส่วนราคากลุ่มพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน สามแสนห้า สี่แสน ไม่เกิน สี่แสนห้า ครับผม โอเคครับ เรามาดูโซนรถยุโรปของเราบ้างนะครับผม โซนนี้เนี่ยจะเริ่มต้นราคาที่ เก้าแสน บาทนะครับ จนถึงสูงสุดอยู่ที่ สองล้านบาทนะครับผม ส่วน จุดพิเศษที่เราอยากแนะนำโซนนี้มีอยู่ สอง คันนะครับผม เนื่องจาก ราคาค่อนข้างประหยัดกว่าป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นรถที่หายากนะครับผม เริ่มต้นที่ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ นะครับผม รถคันนี้เป็นรถที่หายากมาก เนื่องจากราคาป้ายแดงเนี่ยสูงถึง ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์ เก้าหมื่น กิโล วันนี้เราขายเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ สี่ ล้านบาทครับผม และเป็นรถที่หายากน่าจะมีคันเดียวในตลาด ส่วนมากที่มีก็คือจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ ซึ่งออปชั่นคันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าแตกต่างกับ สองเจ็ดศูนย์ ค่อนข้างเยอะครับผม ส่วนรถที่เราอยากแนะนำอีกคันคือ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี นะครับผม ข้อดีของคันนี้ก็คือรถยังมี บี เอส ไอ จาก warranty ศูนย์เนี่ยอีก สอง ปีเต็มๆนะครับผม หรืออีก ห้าหมื่น กิโล ครับผม ราคาคันนี้เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับผม แถมยังได้ชุดแต่ง M Sport มา ซึ่งเป็นข้อแตกต่าง สำหรับรถคันนี้ครับผม ในส่วนการรับประกันของร้านดาศรีนครินทร์นะครับผม เริ่มต้นอย่างแรกก่อนส่งมอบเนี่ย เราจะมีการตรวจเช็คสภาพรถทุกอย่างให้จากศูนย์บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Toyota Honda Lexus Benz บี เอ็ม เราจะเอารถเข้าศูนย์บริการ ตรวจเช็คสภาพให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งยางรถยนต์นะครับ เราจะดูแลให้หมด ก่อนส่งมอบ แต่หลังจากส่งมอบเนี่ย คือเรารับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปีเต็ม รถมีปัญหาอะไรไม่ดีตรงไหน ในทุกๆจุด สามารถเอาเข้าศูนย์และเคลมจากร้านเราฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ส่วนโปรโมชั่นทางร้านเรานะครับผมก็คือจะเริ่มต้นเนี่ยที่ฟรีดาวน์ทุกคัน นะครับ อย่างที่สอง ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่างที่สาม เรามีบริการหลังการขายฟรี สาม ปีเต็ม ก็ไม่ว่ารถคุณจะอยู่ที่ไหนเราดูแลไปหาถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับผม โอเค อย่างที่สี่นะครับผมเรามีบริการส่งมอบรถฟรีถึงบ้านลูกค้านะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรเชียงใหม่เชียงรายหรือจะอยู่ภาคใต้นครหรือที่ไหน เรามีบริการส่งรถฟรีขึ้นรถสไลด์ให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ส่งมอบถึงที่รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มครับผม ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ จะมีอยู่ สาม ช่องทางนะครับผม เริ่มต้นที่เว็บไซต์ ของร้านเราโดยตรงนะครับ ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ดาทูคาร์ ดอท คอม นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของทางร้านโดยเฉพาะโดยตรงครับผม อย่างที่สองเพจนะครับผมก็คือซื้อขายรถยนต์มือสองดาศรีนครินทร์ครับผม ช่องทางที่สามก็คือเบอร์โทรและไลน์นะครับ ของผมเองโดยตรงดานะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า หก หก เก้า หก เก้า นะครับ เป็นทั้งเบอร์แล้วไลน์สามารถติดต่อได้โดยตรงครับผม โชว์รูมดาศรีนครินทร์นะครับผมอยู่ถนนศรีนครินทร์ซอยศรีนครินทร์หกสิบสองนะครับ ก็คืออยู่ติดๆใกล้ๆกับวัดศรีเอี่ยม หรือตรงข้ามโรงแรมโนโวเทลศรีนครินทร์ครับผม ซึ่งร้านเนี่ยจะอยู่ติดถนนเลย ลูกค้าสามารถเอารถเข้ามาจอดในซอยศรีนครินทร์หกสิบสอง ได้อย่างสบาย โอเคครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับ สามารถ search Google Map นะครับผมคำว่าโชว์รูมร้านดาศรีนครินทร์ครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับผม ผมขอเรียนเชิญที่โชว์รูมดาศรีนครินทร์นะครับผม หรือถ้าไม่สะดวกมายังไงก็เจอกันที่งาน Fast Auto Show ที่ไบเทคบางนานะครับผม ดาศรีนครินทร์ยินดีต้อนรับครับผม
ก้าวสู่ปีที่ เก้า Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งแสน บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมลุ้นรับเครื่องดูดฝุ่น ไดสัน วี แปด Slim Fluffy Plus ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้ แม็กควาย ศูนย์บริการรถยนต์บีควิก
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
สวัสดีครับผมอาชิรวิทย์ธนาวัฒนาการนะครับหรือคุณกันนะครับเป็นผู้จัดการสูงสุดของรถบ้านคุณ X นะครับ รถบ้านคุณ X ของเรานะครับประกอบธุรกิจรถยนต์มือสองมาได้ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด สี่ สาขานะครับเราเริ่มจากสาขาเล็กๆนะครับจนปัจจุบันเนี่ยเราได้ขยายสาขาของเรา ถึง สี่ สาขาทั่วกรุงเทพมหานครนะครับและรถบ้านคุณ X ของเรานะครับก็ได้อยู่ในสมาคมรถยนต์มือสองแห่งประเทศไทยนะครับเราได้อยู่ในสมาคมนี้มาเป็นเวลา ห้า ปีแล้วนะครับในส่วนของรถบ้านคุณเอ็กซ์นี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับมีความมั่นใจนะครับในการที่จะเข้ามาใช้บริการในโชว์รูมของเรานะครับเราอยากให้ลูกค้ามีความเชื่อถือเชื่อมั่นนะครับว่ารถบ้านคุณเอ็กซ์ของเรานะครับจะบริการท่านทั้งก่อนซื้อและหลังซื้อนะครับได้อย่างดีอย่างแน่นอนนะครับผมมั่นใจว่าเราจะดูแลคุณดุจญาติมิตรนะครับ รถบ้านคุณเอ็กซ์นะครับเรามีรถแทบจะทุก segment นะครับมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับเรามีทั้งอีโก้คาร์นะครับรถเก๋งรถกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปนะครับเบนซ์ บี เอ็ม นะครับเราแทบจะมีทุกรุ่นครับมากกว่า สี่ร้อย คันยังไงก็ลองให้ผมรถบ้านคุณเอ็กซ์นะครับเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆดูและจุดเด่นของเรานะครับเราไม่ได้มีการขายเพียงแต่อย่างเดียวนะครับ ข้างหลังผมนี้นะครับเป็นศูนย์ซ่อมที่อยู่ในโชว์รูมรถบ้านคุณเอ็กซ์ของเราเลยนะครับช่างแต่ละคนเรานะครับมีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีทุกคนนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับรถทุกคันที่ท่านซื้อออกไปแล้วนะครับเราจะมีการดูแลหลังการขายท่าน หนึ่ง ปีเต็มหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแต่ที่สำคัญและพิเศษที่สุด Exclusive ที่สุดในงาน Fast Auto Show ครั้งที่ เก้า ครั้งนี้นะครับที่ท่านผู้ชมจะได้รับจากโชว์รูมรถบ้านคุณ X ของผมไปนะครับก็คือ ทุกท่านที่ซื้อรถในงานนะครับ Fast Auto Show นี้ ท่านจะได้การรับประกัน สอง ปี สองหมื่น กิโลนะครับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมจะกล้ารับประกันให้ท่านถึง สอง ปี ย้ำอีกครั้งนะครับรถที่ท่านมาซื้อนี้เป็นรถมือสองแต่ท่านจะได้การรับประกันถึง สอง ปี สองหมื่น กิโลนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับ ดูผมมาทุกปีในงาน Fast Auto Show ทุกๆปีที่ผมออกนะครับท่านจะเห็นว่าผมจะแค่รับประกันแค่ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลแต่พิเศษให้ปีนี้ปีเดียวเท่านั้นโปรโมชั่นที่ท่านจะได้รับในงาน Fast Auto Show ครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่าฟรีดาวน์นะครับทุกคันเพียงท่านแค่มีเครดิตประวัติที่ดีฟรีดาวน์ทุกกรณี และอย่างที่สองที่ท่านจะได้กลับไปก็คือท่านจะได้รับส่วนลดมูลค่า สามหมื่น บาททุกคันที่ท่านเข้ามาซื้อในงาน Fast Auto Show ครั้งนี้ และอีกอย่างที่ท่านจะได้นะครับ อย่างที่สามก็คือท่านจะได้รับการประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น กิโลจากเราไปนะครับ และอย่างที่สี่ครับที่ท่านจะได้ไปอีกก็คือ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก หนึ่ง ปี ไม่ว่าท่านจะรถยางแตกนะครับ แบตเตอรี่หมดกุญแจหายน้ำมันหมด เรามีบริการช่วยคุณทั่วประเทศไทย มี call center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้คุณอีกประมาณ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ยังไงฝากงาน Fast Auto Show และโปรโมชั่นเด็ดๆของผมในวันนี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากงาน Fast Auto Show ครั้งที่ เก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ ไปชมงานเยอะๆนะครับ ผมบอกเลยว่ามีรถมือสองเข้าร่วมงานมากกว่าเกือบ หนึ่งพัน คันนะครับ และยังไงก็ฝากรถบ้านคุณเอ็กซ์นะครับ เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆให้ท่านผู้ชมที่เข้าไปเลือกชมงานนะครับ ลองแวะเข้ามาคุยกับผมครับ ผมบอกเลยว่าผมอยู่ทุกวัน หรือถ้าหมดงาน Fast Auto Show ครั้งที่ เก้า ครั้งนี้แล้วนะครับ มาพบกับผมได้ที่โชว์รูมรถบ้านคุณเอ็กซ์สาขาพัฒนาการซอย เจ็ดสิบสี่ นะครับ ถ้ายังไงแล้วถ้าดูแล้วยังไม่มีความมั่นใจหรืออยากจะปรึกษาอะไรก็แล้วแต่โทรมาหาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า แปด สาม คุณกันนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ตรงเลย ผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นเด็ดๆในงานนี้อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดเลย ย้ำว่าอย่าพลาด ไปชมงานกันเยอะๆย้ำอีกครั้งหนึ่ง ยี่สิบแปด ตุลาถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ ไปพบกันที่งาน Fast Auto Show ครั้งที่ เก้า ครับ
ก้าวสู่ปีที่ เก้า Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งแสน บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมลุ้นรับเครื่องดูดฝุ่น ไดสัน วี แปด Slim Fluffy Plus ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้ แม็กควาย ศูนย์บริการรถยนต์บีควิก
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ สนับสนุนโดย แรงต่าง confirm เติมเลย พี ที ที Ultra Force Diesel Premium ก้าวสู่ปีที่ เก้า Fast Auto Show Thailand จัดเต็มรถใหม่ป้ายแดงและรถยนต์มือสองคุณภาพดี พร้อมอุปกรณ์ตกแต่ง ยกทัพเข้าร่วมงานพร้อมข้อเสนอทางการเงินจากกรุงศรียูสคาร์ผ่อนสบายสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน และลุ้นรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาทวันละ ห้า รางวัล และรางวัลใหญ่บัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งแสน บาท พิเศษสุดวันสุดท้ายของงานร่วมลุ้นรับรางวัลเครื่องดูดฝุ่นไดสัน วี แปด Slim Fluffy Plus มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ภายในงานมีผู้ประกอบการรถยนต์ใหม่ที่เข้าร่วมงาน สิบเอ็ด แบรนด์ชั้นนำ โดยมีไฮไลท์ที่ เอ็ม จี นำรถยนต์ เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี ซึ่งเป็น Plug-in Hybrid มาเผยโฉมครั้งแรกในงาน ส่วนทางด้านผู้ประกอบการรถยนต์มือสองที่เข้าร่วมในงานปีนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า ราย โดยผู้ประกอบการทุกรายต่างมีความพร้อมในการเข้าร่วมงานและมีประสบการณ์ที่ได้จากการออกงานอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมา ซึ่งการจัดงานในปีนี้ยังคงสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อรถยนต์มือสอง ด้วยการรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหากผิดเงื่อนไขตามที่ได้ระบุไว้ และพิเศษสุดสำหรับผู้ที่ซื้อรถยนต์มือสองทุกคันภายในงาน ยังจะได้รับบัตรกำนัลจาก B-Quik เพื่อไปใช้บริการที่ศูนย์บริการ B-Quik อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีส่วนของอุปกรณ์ตกแต่ง Modify Motorsport eSport ที่จะเข้ามาเสริมทัพจัดให้งาน Fast Auto Show Thailand ยิ่งใหญ่สมการรอคอย สำหรับ Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ จะจัดขึ้นระหว่างวันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ณ ฮ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา โดยเปิดให้เข้าชมฟรี ไม่ต้องเสียค่าบัตรผ่านประตูครับ
รูปแบบงานในในครั้งนี้เนี่ยโดยหลักใหญ่ยังยังยังคล้ายๆกับทุกปีเพียงแต่ว่า ในส่วนของภาคบันเทิงเนี่ยมันต้องถูกตัดออกไปนะครับเพราะว่าเราพยายามที่จะรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับทั้งคนเข้าชมงานทั้งเจ้าหน้าที่ภายในงานเพราะฉะนั้นถ้ามีภาคบันเทิงเหมือนทุกปีเนี่ยมันอาจจะเป็นการรวมกลุ่มนะครับให้เกิดความแออัดให้เกิดความชิดกันมากเกินไปก็ตัดภาคบันเทิงออกไปนะครับแต่ว่ารูปแบบการจัดงานทั้งหลายในเรื่องของเอ่อทางเดินนั้นเราเว้นระยะไว้ตามที่สบคกำหนดนะครับเอ่อเรา มีการจัดตั้งจุดที่จะเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไว้ทุกจุดทุกทางเข้าออกแล้วก็ตามหน้าบูธต่างๆแล้วก็มีการจุดลงทะเบียนมีเช็คอินไทยชนะนะครับแล้วก็จำกัดจำนวนคนที่จะเข้าชมในแต่ละรอบเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเต็มเราก็ต้องให้คนที่ไปรอก่อนจนกว่าจะมีคนเวียนออกนะครับสมมุติว่าออกมาห้าสิบคนก็เติมเข้าไปห้าสิบคนต้อง อยู่ภายใต้ข้อกำหนดทุกอย่างครับเออไฮไลท์ในปีนี้ก็น่าจะเป็นตัวรถนะครับตัวรถที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็เป็น เอ็ม จี เอช เอส Plug-in Hybrid นะครับ พี เอช อี วี เพราะว่าเขาจะแถลงข่าวเปิดตัววันที่ ยี่สิบเจ็ด วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พอ วันพุธที่ ยี่สิบแปด วันแรกของงานก็ถือว่าเป็นการเปิดจำหน่าย เป็นครั้งแรกในงานของเรานะครับ แล้วก็ที่เปิดตัวทางออนไลน์ไปเมื่อสัก สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาคือ Isuzu X Series นะครับก็จำหน่ายในงานนี้เป็นงานแรกเช่นเดียวกันครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็อาจจะยังมีรถตัวอื่นนะครับซึ่งซึ่งทางผู้เข้าร่วมงานขอว่าอย่าอย่าเพิ่งเปิดนะครับก็อาจจะมีรถตัวอื่นที่เข้ามาร่วมอีกเยอะครับ
คือเนื่องจากตอนนี้หลังจากเกิดภาวะเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็มันมีภาวะของตลาดรถมือสองที่มีการชะงักตัวไปนะครับแต่ว่าก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นในช่วงไตรมาสสามที่ที่ผ่านไปเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในในงานเนี่ยเราก็ปีนี้เป็นปีที่เก้าก็ยังมีผู้ประกอบการรถยนต์มือสองซึ่งต้องบอกว่าผมว่าเป็นระดับชั้นนำของประเทศคือเราคัดเลือกผู้ประกอบการให้ก่อนสิ่งที่อยากฝากถึงผู้บริโภคก็คือว่าถ้าอยากเลือกซื้อรถยนต์มือสองเนี่ยอย่าเอาราคาเป็นตัวตั้งนะครับอยากให้เลือกที่ผู้ประกอบการก่อนคือขั้นตอนมันมีคืออย่างเช่นถ้าเราเลือกผู้ประกอบการที่ดีอย่างในงานเนี่ยเราเลือกผู้ประกอบการมาให้คุณมีโอกาสที่จะได้รถที่ดีเพราะว่าผู้ประกอบการที่ดีเนี่ยเขาจะคัดสรรเลือกรถมาให้อยู่แล้วแล้วค่อยดูว่าราคาสมเหตุสมผลซึ่งราคารถภายในงานเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นราคาที่ผมใช้คำว่าสมเหตุสมผลกับสภาพรถนะครับสภาพรถสวยๆของรถมือสองเนี่ยถือว่าในงานเนี่ยมีราคาที่เชิญชวนให้ผู้บริโภคเนี่ยมาซื้อแล้วก็ที่สำคัญเลยคือปีนี้เรายังมีการรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าผิดเงื่อนไขห้าข้อที่ทางผู้จัดงานตั้งเอาไว้ไปตรวจสอบพบว่าผิดเงื่อนไขนำกลับมาหาผู้จัดงานนะครับไม่ใช่หาคนขายนะฮะกลับมาหาผู้จัดงานผู้จัดงานจะคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อเป็นความสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคด้วยครับ
ครับก็ยินดีนะครับ ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึงวันอาทิตย์ ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ไบเทคบางนานะครับฮอลล์ หนึ่งศูนย์ห้า กับ หนึ่งศูนย์หก งาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ นะครับเป็นครั้งที่ เก้า แล้วก็อย่างที่เราได้แถลงข่าวไปนะครับว่าปีนี้เรามีพันธมิตรใหม่อาจจะดูว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับรถยนต์แต่จริงๆก็ยังเข้ามาร่วมกันนะครับก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าไดสัน ที่จะเข้ามาแจกคูปองนะครับสำหรับทุกคนที่เข้าชมงานจะซื้อรถหรือไม่ซื้อรถก็ตามนะครับก็ คูปองนั้นนำไปเป็นส่วนลดได้ สองพัน บาทเมื่อซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไดสันที่มีจำหน่ายอยู่ในบูธภายในงานนะครับ แล้วก็ซื้อรถในปีนี้นะครับทุกวัน เรายังจะจับฉลากชิงโชคผู้ที่จองรถ ได้คูปองน้ำมัน หนึ่งพัน บาท ห้า คน แล้วก็พนักงานขายคือเซลล์ที่ขายรถคันนั้นเนี่ยก็ได้ด้วยนะครับ เซลล์ห้ารางวัล คนคนจองรถห้ารางวัล แล้วก็ท้ายที่สุดก็เอามารวมกัน ก็จะชิงคูปองน้ำมัน หนึ่งแสน บาทนะครับในวันสุดท้าย คนที่ได้รางวัลวันแรกๆไปแล้ว หนึ่งพัน บาท ก็ยังมีสิทธิ์กลับมาชิง หนึ่งแสน บาทในวันสุดท้ายด้วยนะครับ ก็เชิญชวนกันครับไปชมงานกันนะครับปีนี้ครับ ก้าวสู่ปีที่ เก้า Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบ เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ ซื้อรถภายในงานทุกคัน ลุ้นรับบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งแสน บาท เข้าชมงานฟรี พร้อมลุ้นรับเครื่องดูดฝุ่น ไดสัน วี แปด Slim Fluffy Plus ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ที่ไบเทคบางนา สนับสนุนโดยกรุงศรีออโต้ แม็กควาย ศูนย์บริการรถยนต์ บีควิก